ตื่นตามาเช้าบ่ทันได้เฮ็ดอิหยัง หน้าตาก็บ่ทันล้างกาแฟก็บ่ทันได้กินอยู่ก็ญ้อนว่าแม่เฒ่าเพิ่นเปิดปลาพี่น้อง กินแต่ปลาซุทุกคาบทุกคาบทุกมื้อเลยก็ได้กูละเบื่อสูว่าซั้น เลยเปลี่ยนเมนูมาให้เพิ่นกินนะครับสำหรับแม่ยายผู้บริหารสูงสุดอยู่ในครอบครัวนี่ล่ะ ก็เลยจัดการว่าสิเฮ็ดลาบเป็ดสู่เพิ่นกินกันนะว่าซั้น ว่าแล้วก็จัดการแล้วครับคั่วเป็ดตั้งแต่ดึกๆพู้นครับเอาขั้นตอนการคั่วนั่นบ่ให้เบิ่งดอกเอาขั้นตอนการที่ปฏิบัติได้เห็นเห็นกันนี่แหละครับข้างหม้อต้มน้ำร้อนในส่วนที่เป็นกระดูกก็จะเอาไปเฮ็ดต้มเนาะต้มซดน้ำแซ่บๆในส่วนหนังมันก็เอามาลวนเสร็จแล้วพี่น้องเอามาลวนเด้บ่แม่นสูตรต้มเด้บางคนสิเอาไปต้มเนาะสูตรของจ่าจรูญนี่สิเอามาลวนให้สุกๆเสร็จแล้วเครื่องในมันบ่ว่าจะเป็นพวกตับพวกกึ๋นนี่ครับเอามาหั่นซอยแล้วจะเอามาผัดรวมกันให้มันสุกๆนี่ครับนี่เอามาลงใส่แบบนี้ล่ะเพื่อว่าจะเฮ็ดให้มันสุกซะก่อนจั่งสิได้เอาไปปรุงเป็นลาบเนาะครับเนาะส่วนเครื่องที่จะเอามาใส่ก็บ่ขาดบ่ได้เลยเดะครับนี่คุณตั้งค่าหรือยังโอ้ตั้งค่าไปตั้งค่าหรือยังข่าอ่อนครับคันมีข่าแล้วในการเฮ็ดอาหารอีสานเรานี่ถ้าบ่ใส่ข่านะครับประเภทตระกูลลาบต่างๆนี่ถ้าบ่ใส่ข่านี่จบเลยเดะครับบ่แซ่บนะครับเพราะฉะนั้นข่านี่ขาดบ่ได้ครับต้องหั่นให้ละเอียดเป็นฝอยไปซั้นล่ะเนาะมีข่ามีใบผักหอมมีมะกรูดเนาะคือที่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 จะต้องใส่ลาบนะครับพี่น้องว่าแล้วก็จัดการเสร็จแล้วเพิ่นว่าแม่แม่ยายเพิ่นก็กินได้อยู่ครับเป็ดแต่ว่าเป็ดก็เป็นเป็ดบางชนิดเดะเป็ดที่เป็นเป็ดเทพใหญ่จั่งซี้เพิ่นก็กินบ่ได้เพิ่นสิผิดพยาธิผู้เฒ่าอันนี้สิเป็นอ่าเป็นเป็ดอ่าเป็ดแก๊บนะครับเป็ดแก๊บจั่งซี้เพิ่นกินได้นะครับเป็ดแก๊บหรือเป็ดพื้นบ้านเรานะครับสมัยไทยเก่าเก่าเรานะครับต้นหอมผักชีเอามาเตรียมไว้หั่นใส่มันก็บ่ได้เฮ็ดยากดอกครับเฮ็ดลาบเป็ดก็ได้เฮ็ดก็คือลาบปูลาบปลาลาบไอ้ไก่บ้านเรานี่ล่ะขั้นตอนมันก็ยากอยู่ตรงที่คั่วนี่ล่ะคั่วสั่วสิแล้วเนาะคั่วเป็ดคั่วไก่นี่มันบ่แม่นแนวง่ายเนาะผู้คันบ่ใจเย็นอีหลีก็บ่ได้กินเดะคันใจร้อนนี่ไปหาซื้อตำบักหุ่งมาสู่กันกินแล้วก็แล้วเดะหนีไผหนีมันมันเป็นอาหารที่ต้องใจเย็นต้องใช้เวลาเพราะว่าต้มมันก็ต้องเปื่อยถ้าต้มบ่เปื่อยนะครับซดน้ำได้ซื่อๆกินเนื้อกินกระดูกกินหยังมันบ่ได้เดะรสชาติมันก็สิบ่แซ่บเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆในการเฮ็ดอาหารอีสานประเภทลาบเป็ดนี่นะครับต้องใจเย็นๆเฮ็ดไปเรื่อยๆซั้นแหล้วผู้มักอันแนวแก้ดีๆซั้นแหล้วกินบ่ได้เดะคาแต่แก้แก้แก้ว่าเละลาบเป็ดแล้วกินบ่ได้จ้อยเจ้าของนอนน็อก <laughs> อันนี้เว้าเรื่องประสบการณ์ เอาถึงขั้นตอนปรุงแล้วครับ พวกเนื้ออิหยังมันก็สุกแล้วเรียบร้อย เราก็เอามาปรุงครับ ขาดบ่ได้น้ำปลาร้าน้ำปลาเราลงไปเราง่ายๆนี่แหละครับ นี่ คนไปใส่พริกผงใส่ผงนัวใส่ข้าวคั่ว นะครับ มื้อนี้บ่ได้ใส่มะกอกนะครับ เพราะว่ามะกอกมันมันบ่ทันได้สุก คันใส่บักกอกดิบมันก็สิรสชาติสิบ่บ่บ่สม สมบ่แซ่บเว้าง่ายๆครับ มันสิสมบ่กลมกล่อมเนาะ ถ้ามีบักกอกสุกนี่ใส่นี่โอ้ถูกกันขนาดเดะ นะครับถูกกันขนาดใส่บักกอกสุกนี่ แต่ว่าเรามีบักนาวมันก็สุดยอดแล้วล่ะ ถือว่า มีมะนาวใส่เข้าไปนะครับ มันสิหอมนะครับ อืมปรุงง่ายๆนะครับ เนื้อเป็ดอันช่วงนี้เป็ดมันไข่สุดแล้วมันก็สิมันแหน่จักหน่อย นะครับก็บ่เป็นหยังครับลาบเป็ดที่มันมันสิแซ่บนะครับ แซ่บที่หนังของมันแล้วก็เครื่องในเราใส่กันเข้าไปนี่โอ้สุดยอดเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ สูตรของจ่าจรูญเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ครับ ผัดซะก่อนผัดเครื่องในผัดหนังมันใส่กัน นะครับ บางคนก็เอาไปต้มเนาะ สุดท้ายท้ายสุดก็คือใส่ต้นหอมแล้วก็ ข่า กับข่าที่เราหั่นไว้เรียบร้อยเอาหันมาเบิ่งต้มบาดนี้พี่น้อง ขาดบ่ได้เลยต้มกระดูกมันก็ต้องมีการซิมซะแล้วต้มเราก็ใส่โอ้ยใส่ซุอย่างล่ะให้มันนัวมันแซ่บเนาะอย่าให้บอกเถาะลองเฮ็ดเอาเบิ่ง การซิมที่ดีก็ต้องซิมที่ มีต้องมีท่าทางเดะแต่ว่าแปลกอยู่ครับคันซิมค้ำเอวนี่แซ่บโลด <laughs> คันซิมค้ำเอวแซ่บโลดทุกอันทุกรายครับ เอ้า เสร็จเรียบร้อยแซ่บครับ แม่บ้านยายเตือนอยากเข้ากล้องนำแหน่จักหน่อยเลาว่าเอาแต่ข้างก็ได้ดอกเลาว่าจั่งซั้นเนาะอืม ให้มีส่วนร่วมนำแหน่พะนะแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็เพิ่นเฮ็ดล่ะว่าอยู่นั่นแหล้ว ถ้าแล้วก็ตักให้ยายเรียบร้อยครับ ขอถ่ายภาพบู๊เป็นตาแซ่บบ่ครับบักพริกเสียบกอดอแกแดไว้ นั่นน่ะลาบเป็ดผักต้องเยอะๆนะ ผักต้องเยอะๆต้มแซ่บๆเอ้านี่กรรมการผู้ตรวจสอบพร้อมหรือยัง ฟันมีไหมพร้อมแล้วแซ่บเสร็จแล้วนี่แหละกรรมการผู้ตรวจสอบคุณภาพของอาหารคลิปนี้สวัสดีครับ